สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแลงของมื้อวันที่ 14 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากคุณพ่อน้องอ๋อมแอ๋มด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อของน้องอ๋อมแอ๋มถืก 605 ตรงๆนะคะ เป็นเลขน้องอ๋อมแอ๋มแล้วก็เลขน้องตัวโตน้องตัวเล็กนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของน้องๆทั้ง 3 ตนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากคุณพ่อของน้องอ๋อมแอ๋มค่ะมาติดตามรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้มาเจอกันช่วงบ่ายวันที่ 14 นะคะ
จ้าจ้า
จ้าคุณแม่มีของใครมาฝากในคลิปนี้คะ
อันนี้ของผีเด็กของพ่อน้องมะลินั่นแหละลูก
อ๋อ
ไม่ได้ตามเขานาน เห็นเขาว่าถูกกันอยู่บ่อยๆนะแต่แม่ก็เลยไม่สนใจเพราะมันไปทางอื่นเลขทางอื่นก็เยอะ
ค่ะ ใช่ใช่
มันก็ถูก
ค่ะ
นั่นแหละแม่ก็เลยไม่สนใจ
เอา ผีเด็กมาจากไหนนี่แม่คะ
ก็ที่แม่ที่ว่าเขาทำแท้งไง
เหรอ
ที่ว่าเขาทำไอ้พ่อไอ้แม่เขาทำแท้งหรือลูกเขาแท้งเองก็ไม่รู้ที่ว่ามาอยู่หอห้องพักนั่นน่ะ และทีนี้กับพ่อน้องมะลินี่กับแม่เขาย้ายมาอยู่แทนตอนเขาออกไปแล้วไง
ค่ะ
แต่ก่อนน่ะ ถ้า FC เขางวดก่อนก็ดังอยู่นะช่วงนั้น
อืม
ช่วงที่เข้าดีๆอ่ะนั่นแหละ
เป็นน้องออมแอมไม่ใช่เหรอแม่
ถ้า F กันนั่นแหละ อันเดียวกันนี่แหละ
เหรออ้าว
แค่เขาชื่อน้องมะลิพ่อแม่เขาตั้ง
หนูก็ อ๋อหนูก็แปลกใจอ้าวเด็กเด็กมาจากไหนอีกเพราะว่ามีน้องมะลิอยู่แล้วอ๋อเป็นน้องมะลินี่เนาะ
กับผีเด็ก กันน้องมะลินี่พ่อแม่เขาตั้งเขาเรียกแต่น้องมะลิเลยแต่ที่จริงอะน้องเขาบอกว่าเขาชื่ออ๋อมแอม
เออ อ๋อ โอ้จ้ะจ้ะ
ที่พ่อแม่เก่าเขาทำไง
จ้ะจ้ะแม่
นั่นแหละแม่คิดว่า
อืม
FC ก็เขาได้ฟังเขาก็คงรู้อยู่หรอก
อืมจ้ะจ้ะแม่
เขาคงจะจำได้อยู่ถ้าเขาถูกก็ตั้งหลายงวดมาเราไม่ได้ไปดูไป
ค่ะ ใช่อ๋อ
หาเขาเลยอ่ะ
จ้ะแม่
ที่ทุกวันพระนั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละงวดก่อนเขาก็ได้มาไอ้ที่ผีตัวโตตัวน้อยอ่ะนะ
โอ้จ้ะจ้ะแม่
นี่แหละ
ค่ะ
แล้วงวดนี้ก็ได้มาคนละสองหางงวดก่อนก็ได้คนละสองหางแต่ถูกของคนหนึ่งนั่นแหละ
อ่าค่ะ จ้ะเอางวดที่แล้วคุณพ่อ
งวดนี้ก็
ถูกตัวไหนนะแม่ คุณพ่อของน้อง
605
อ๋อ โอ้เวลาเข้าก็เข้าสามตัว
ก็มี 6 หางแค่นั้นเองคนละสองมีคนละสองหางมา
จ้ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนหรอกแม่ก็ไม่ได้ถามเพราะว่าแม่ก็ด่วนด่วนรีบรีบ
อืม จ้ะแม่
ว่ามีงั้นงวดนี้มีเลขไหมงวดก่อนถูกไหมก็แม่ก็ถามเนาะ
จ้ะ
เขาก็บอกว่า ถูกแต่ที่จริงแม่ก็ไม่ได้นั่นหรอกแม่รู้จากร้านค้า
จ้ะ
เขาบอกว่าถูกแม่ก็เลยไปถาม
อืมค่ะแม่
เออนั่นแหละร้านค้าเราฟังแม่ก็เลยไปจริงๆแม่ก็ไม่นึกว่าจะไปหรอก
จ้ะ ค่ะ
แม่ก็เลยลองไปแกล้งถามดูเขาก็เลยบอกว่าป้าหายไปไหนถูกมาตั้งหลายงวดแล้วไง
อืมจ้ะ
งวดที่ผ่านมาก็ได้605อยู่ว่างั้น
จ้ะ
ได้ของน้องโตโต605ว่างั้น
อ๋อค่ะ
จ้ะเนี่ยแล้วทีนี้ก็งวดใหม่นี่มีอะไรแม่ก็ถามเนาะ
จ้ะ
ก็ได้มาแล้วแหละเมื่อวันพระที่ผ่านมานี่แหละ
ใช่ค่ะแม่
นั่นแหละแกก็เลยบอกว่า ของน้องมะลินั่น604
604ค่ะ
904
904ค่ะ
จ้ะแล้วทีนี้ของน้องโตโต
ค่ะ
915
915ค่ะ
910
910ค่ะ
และของน้องตัวเล็ก410
410ค่ะ
9 410แล้วก็415
415ค่ะ
เหมือนกันเลยสองคนเนี่ย
ใช่ค่ะคุณแม่
นั่นแหละ ก็มีแค่นี้แหละที่พ่อเขาเขียนให้อ่ะ
อืมจ้ะแม่
นั่นแหละเขาบอกว่าก็เข้าอยู่เรื่อยๆบางทีก็สองตัว บางทีก็ตัวหนึ่งบางทีก็โต๊ด
อ๋อ
แต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยดีหน่อยเข้าสามตัวเลย
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่ได้เอาหลายตัวมาหรอกคือมาเอาตัดเอาเอง
ค่ะ
ซื้อเอาเองบังเอิญไปถูกตัวตรงว่างั้น
อืมค่ะแม่
งวดที่ผ่านมาแม่ก็บอกว่าแม่ก็ไม่ยุ่งแม่มัวจะไปกับเพื่อนแม่ก็บอกเขาอย่างนั้นแหละ
จ้ะ
ว่าไม่ได้ไปตัวคนเดียวหรอกไปกับเพื่อนก็เลยไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปทั่วไปถึงเลยขนาดพ่อตู้อิดมั่นยังไม่ได้ไปเลย
โอ้เพราะว่าเยอะนะแม่เนาะแนวทางเยอะ
เพราะว่า เออนั่นแหละ
ค่ะ
ว่าแนวทางของทางนี้เยอะแล้วเพื่อนแม่บอกอุ้ยแนวทางนี่มันก็เข้ามันจะไปอะไรเยอะแยะนั่น
<laughs>
ช่องเขาเอาไม่หวัดไม่ไหวหรอกว่างั้น
ค่ะ
มันมีสัก10ช่องก็เต็มมันว่าอย่างนี้แหละ
ค่ะแนวทางเยอะอะ
แต่มันก็เอามาไอ้นั่นเฉยๆหรอกเอามา รวบรวมกันไว้แล้วก็มาดูว่าใครเข้าใครหลุดแล้วนั่นแหละ
อ๋อค่ะแม่
เพื่อนแม่มันเอาน่ะ
จ้ะ
จ้ะมันก็มีแค่นี้แหละของน้องเนี่ย ของผีเด็กอ่ะเพราะว่าแม่ไม่ค่อยได้คุยอะไรกับเขามาก
อ๋อจ้ะแม่เดี๋ยวหนูทวนของตัวเลขกันนะแม่เนาะของน้องอ๋อมแอมนะคะ604กับ904นะคะ
จ้ะ
น้องตัวโตนี่915 910ค่ะ ส่วนของน้องตัวเล็กนี่410กับ415นะคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะถูกจ้ะ
จ้ะจ้ะคุณแม่อ๋อถูกแล้วเนาะ จ้ะแต่ว่าคุณพ่อ
จ้ะถูกแล้วแหละ
น้อง คุณพ่อน้องไม่ได้บอกเน้นตัวไหนเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
คุณพ่อน้องบอกว่าซื้อเท่ากัน
อืม
ไม่เน้นของใครซื้อเท่ากันแล้วถ้าถูก ก็ได้เท่ากัน
อ๋อค่ะแม่
เห็นว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ามันมีแค่6
จ้ะ
ตัวเขาก็เลยนะคือเขาถูกแล้วเขามีทุนมีอะไรแล้วเขาก็เลยไม่
ใช่
นั่นอ่ะ
อืม จ้ะแม่
เขามีทุนรอนเขาไม่เอาตัวน้อยตัวมากอ่ะ
ค่ะคือเขาก็ไม่ซื้อ
เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะออก
เขาก็ไม่ซื้อทางไหนเนาะเขาก็ซื้อแต่ของลูกเขานี่เนาะแม่เนาะ
ใช่เขาไม่เอาทางไหน
อืมจ้ะ
ซื้อแต่ของลูกเขา
ค่ะแม่
แล้วเขาก็ถูกบ่อยๆบางงวดอาจจะพลาดแต่บางงวดก็
จ้ะ
ตรงๆอะไรของเขาว่าเงี้ย
จ้ะ
แต่ว่าดีกว่าสเปะสปะเหมือนแต่ก่อนเห็นว่างั้นนะ
จ้ะ
แล้วเขาก็เลี้ยงของเขาตลอดน่ะ
อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรเขาตลอดนั่นแหละ
แต่ว่าถ้าเข้านี่ก็เหมือนสามตัวนี้ก็เข้าเป็นสามตัวตรงเลยนะแกก็ได้สามตัวตรงมาบ่อยเหมือนกันนะแม่
ใช่ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละจะเป็นลำนองนั่นแหละลูก
อืม จ้ะจ้ะคุณแม่
จ้ะ
อ่า
จะมีแค่นี้แหละของ
จ้ะจ้ะ
ผีเด็กเนี่ย
จ้ะได้ค่ะคุณแม่
จ้ะ
จ้ะจ้ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆค่ะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะคุณแม่ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขนะคะจากคุณพ่อน้องอ๋อมแอมด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากคุณพ่อน้องอ๋อมแอมเป็นตัวเลขของน้องอ๋อมแอมนะคะแล้วก็หมู่อีก2คนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ตัวเลขของน้องอ๋อมแอมนะคะ วันนี้ได้มา604แล้วก็904ค่ะของน้องตัวโตค่ะ915 910นะคะแล้วก็ของน้องตัวเล็กนะคะ410แล้วก็415งวดที่ผ่านมาตัวเลขของ น้องอ๋อมแอมนะคะเขามาเป็น605เป็นตัวตรงๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ลุ้นทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคุณพ่อของน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชพร้อมนะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขของน้องอ๋อมแอ๋มมาให้แอดได้ฝากไว้ตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ